สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกุมท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนากุมท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีกุมทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ 16-30 กันยายน ปี 2566 ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมาฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกในช่วงนี้นะคะการงานของท่านนั้นจะดูยุ่งๆค่ะงานเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวโดยเฉพาะท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำช่วงนี้ท่านทำงานหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียววันหยุดแทบจะไม่ได้หยุดที่สำคัญนะคะในช่วงนี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มท่านจะค้นพบช่องทางการขยับขยายธุรกิจร้านค้าเป็นช่วงที่ท่านจะมีสิ่งดีๆหรือว่าข่าวดีเกิดขึ้นกับท่านหากไม่เกี่ยวกับการงานก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องราวส่วนตัวนะคะหรือไม่ก็การเงินค่ะเรียกได้ว่าดวงดีกว่าช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าทำใจนิดหนึ่งนะคะในช่วงนี้จะมีคนที่เขาเดือดร้อนบางคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านหากไม่ใช่เรื่องของการงานก็อาจจะเป็นเรื่องของการเงินหรือไม่ก็เข้ามาปรับทุกข์เล่าเรื่องราวที่เขากำลังเผชิญอยู่ให้ท่านนั้นได้รับฟังเตรียมตัวรับมือไว้ได้เลยค่ะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแน่นอนจะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะคะยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือนะคะ คิดให้ละเอียดรอบคอบโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองแต่เอาเข้าจริงๆนะคะชาวราศีกุมท่านมักจะเอาตัวรอดได้เสมอท่านจะมีวิธีจัดการที่ กับการ ท่านจะมีวิธีจัดการกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นคนที่พูดยั่วยุอารมณ์หรือไม่ก็คนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือคนที่กวนๆน่ะท่านเอาอยู่ค่ะช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเป็นช่วงที่ท่านจะมีการติดต่อประสานงานกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นนะคะจะมีการนัดหมายพูดคุยเรื่องที่สำคัญบ่อยขึ้นเป็นช่วงที่ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา หรือแม้แต่งานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้ปัญหาเหล่านั้นจะจบลง ท่านจะมีการจบจากงานเดิมเพื่อเริ่มต้นทำงานใหม่ที่สำคัญนะคะ ปัญหาใหม่ๆที่เข้ามา ท่านก็มักจะแก้ไขได้ด้วยตัวของท่านเองเสมอ แต่ว่าสิ่งที่ท่านมักจะเจอในช่วงนี้คือ คนทำให้งานของท่านล่าช้า คนรอบข้างมักจะทำให้ท่านหงุดหงิดโมโห งานที่ทำก็มักจะเป็นงานที่ยากๆ มักจะได้รับมอบหมายให้ทำงานยากงานหิน เป็นงานที่คนอื่นเห็นแล้วส่ายหน้า แต่ท่านจะได้ทำ ปัญหาก็เข้ามาค่อนข้างบ่อย ส่งผลให้ท่านหงุดหงิดง่าย โมโหง่าย หัวร้อน พร้อมที่จะปะทะกับคนในที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นในเมื่อเรารู้ดวงล่วงหน้าเช่นนี้แล้ว ช่วงนี้ก็ขอให้ท่านมีสติและใจเย็นๆนะคะ ควบคุมอารมณ์ของท่านให้ดีๆ จะได้ไม่มีเรื่องยุ่งๆตามมา ระวังนะคะ การที่ท่านไม่รู้จักยับยั้งอารมณ์ เผลอทะเลาะกับคนในที่ทำงานหรือเผลอไปต่อปากต่อคำกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้างาน ระวังท่านจะเดือดร้อนในภายหลัง ข้อนี้นะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังให้มากๆ อย่าสนใจหากมีใครมาพูดจายั่วยุอารมณ์ นั่นเป็นแค่เสียงนกเสียงกา แต่จงตั้งใจทำหน้าที่หรือว่าทำงานของเราให้ดีก็พอช่วงนี้ท่านมักจะได้ทำงานที่ท่านไม่ชอบ หรือไม่ถนิดขออภัยค่ะ ไม่ถนัดค่อนข้างที่จะบ่อย ยังไงก็อดทนทำไปก่อนนะคะ อย่าเถียงอย่าบ่น ก้มหน้าก้มตาทำไปก่อนค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆ เรายังมีงานให้เหนื่อย มีงานให้ปวดหัว มีงานให้ทำ ดีกว่าตกงานเราจะแย่ยิ่งกว่านี้ ช่วงนี้ดาวอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีนัก จึงส่งผลให้งานของท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยข้อดีท่านจะจัดการกับปัญหาต่างๆได้ งานที่มีเข้ามาก็จัดการได้มีทางแก้ทางออกเสมอกับทุกๆเรื่อง มาที่การเงินของชาวราศีกุมกันบ้างนะคะ ช่วงนี้การเงินของท่านเป็นเงินหมุนนะคะ ได้มาจ่ายไป หากท่านใดการเงินเป็นลักษณะเงินหมุน ช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น เพราะว่าท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษจากงานหรือว่าจากอาชีพที่ท่านทำ เป็นช่วงที่ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มบางท่านได้เงินจากงานพิเศษ ได้ผลกำไรจากการทำมาค้าขาย ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์หรืองานบริการต่างๆ ช่วงนี้รายรับเพิ่มขึ้น คือไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม งานของท่านเนี่ย การเงินของท่านในช่วงนี้ไม่น่าวิตกกังวล ไม่น่าเป็นห่วง แม้แต่ท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวก็ตาม ท่านก็จะสามารถบริหารจัดการด้านการเงินได้ หากการเงินติดขัดมีปัญหาขึ้นมาจริงๆท่านก็มักจะมีทางแก้ทางออกเสมอ อย่าได้วิตกกังวลใจไปเลยนะคะ รับรองท่านมีกินมีใช้ ที่สำคัญท่านมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ เป็นช่วงที่คนมักจะนึกถึงท่าน มีดวงได้สิ่งของที่ท่านถูกใจ มีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก หรือว่าซื้อสิ่งของที่มีคุณค่าทางจิตใจ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีราคาแพงมากนัก แต่ว่าท่านได้มาแล้วท่านมีความรู้สึกว่าดี และชอบสิ่งที่ได้มา ที่สำคัญท่านมีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ จะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไป นับว่าเป็นช่วงที่ท่านหมุนเงินได้ค่ะ มีเงินใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็น ทีนี้ก็มาที่ค่าใช้จ่ายของชาวราศีกุมกันบ้าง ช่วงนี้ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางเพิ่มขึ้น หมดเงินไปกับการพบปะผู้คน เป็นช่วงที่ท่านจะได้เจอกับคนที่ท่านไม่ได้เจอมานานด้วย หมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยว แต่อยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆ เพราะว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา หากไม่เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้าน ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้าน เช่น มีข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน แตกหัก ชำรุด พังเสียหาย ซ่อมไม่ได้ต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทน และมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสีย ช่วงนี้จะมีคนที่เขาเดือดร้อน เข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทอง ยังไงก็ขอให้ท่านคิดให้ดีๆก่อนที่ท่านจะช่วยเหลือใครในช่วงนี้ เพราะรายจ่ายของท่านค่อนข้างเยอะ แต่โดยรวมการเงินของท่านไม่น่าเป็นห่วง ที่สำคัญท่านจะมีเรื่องราวน่าดีใจเกิดขึ้น ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น มีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านนั้นถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วย บางท่านนะคะจะมีลมพัดหวน คนโสดถือว่าโดดเด่นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเปิดใจหรือไม่เท่านั้นเองค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ขอให้ท่านใช้วิธีปล่อยผ่านไปบ้าง อย่าเก็บมาใส่ใจทุกเรื่อง หรือให้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันให้มากๆ เพราะช่วงนี้ท่านและคู่ครองมีดวงจะทะเลาะกันด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง หรืออีกฝ่ายพูดผิดหูท่านบ้าง ทำอะไรที่ไม่เข้าตาท่านบ้าง ยังไงก็ใจเย็นๆนะคะ ถ้าอีกฝ่ายอารมณ์ร้อนก็ขอให้ท่านถอยออกมาก่อน ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาชนะซึ่งกันและกัน ให้นึกถึงวันที่เรารักกันนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย เล็กๆน้อยๆพยายามดูแลสุขภาพให้ดีๆ ระวังปวดหัวบ่อย ไมเกรนกำเริบ เครียดวิตกกังวลนอนไม่ค่อยหลับ ระมัดระวังอาการปวดท้อง ท้องเสีย ท้องอืด อาหารไม่ย่อย ระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ และระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัว เล็กๆน้อยๆ ขอเอาใจช่วยชาวราศีกุมทุกท่าน ให้มีข่าวดีมีโชคมีลาภ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ